สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้อยู่กันถึงที่บูธของ เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์แรงๆ ก็คือ เกรท วอลล์ นั้นลดราคาออร่าลงไป ลดเป็นแสนถูกไหม
ใช่ค่ะจะลดราคาไป
มี
160,500 บาทค่ะ
อันนี้คือรุ่นไหน
ทุกรุ่นเลยค่ะ
ทุกรุ่นเหรอราคารุ่นละหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะลดจากราคาเดิมค่ะ
โอ้โห จากราคาเดิมที่ตั้งไว้มีตัวเลขไหมครับ
จะถ้าเป็นตัวเทคอะค่ะ ราคาเดิมจะอยู่ที่ 989,000 บาท แต่ว่าจะลดไปเหลือ 828,500 บาทค่ะ
โอ้โห
แล้วก็
อีกตัวนึงอ่ะ
จะเป็นรุ่น 400 Pro ค่ะ ราคาเดิมจะอยู่ที่ 1,059,000 จะลดเหลือ 898,500 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นรุ่นตัวท็อปค่ะ 500 Ultra
ตัวท็อปนี่คือ 500
1,199,000 ราคาเดิม ลดเหลือ
ลดเหลือ
138,500 บาทค่ะ
ไอ้ยาลดไปคันละทุกคันนี่ลดเท่ากันหมด
เท่ากันหมดเลย
แสนเท่าไหร่ฮะ
160,500 บาทค่ะ
165,000โอ้โห มันมีโปรโมชั่นไหมในงานมีโปรโมชั่นอะไรไหม
ดอกเบี้ย 1.79% ค่ะ ดาวขั้นต่ำ25% 48 เดือน
อ๋อนะฮะก็ใครที่สนใจก็มาได้แล้ววันนี้เรามีเปิดตัวรถใหม่ก็คือมีแท้ง
300 ค่ะเป็นรถออฟโรด
300 แท้ง300ก็เป็นรถยนต์ไฮบริดใช่ไหมครับ และ Good Cat GT
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นยังไงแตกต่างกับ Good Cat ธรรมดาไงฮะ
ถ้าตัว Good Cat GT อะค่ะ ก็คือแรงม้าจะอยู่ที่ 171 แรงม้าค่ะ
แรงขึ้น
แรงขึ้น แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรค่ะ
ก็คือพื้นฐานเป็นตัว500 GT ในพื้นฐานเป็นตัว 500แรงขึ้นแล้วก็มีชุดแต่งอุปกรณ์ตกแต่ง
ค่ะ แต่ว่าจะแรงขึ้น ชุดแต่งรอบคันใช่ค่ะ แล้วก็ตัว ด้านหลังอะค่ะ ฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้า
ฝาเปิดท้ายเป็นไฟฟ้า3 ตัวนี้ยังไม่ไฟฟ้า
ใช่ค่ะ ยังค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนวดนะคะ
นะครับ
จะเป็นสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าทั้งสองที่เลย
ก่อนหน้านี้ไม่มีเหรอ
มีค่ะ แต่ว่าฝั่งคนขับอย่างเดียว
อ๋อคือที่ผ่านมาเนี่ย3ตัวที่เรากล่าวไปนั้นมีเบาะนวดแค่ตัวเดียว
จะเป็นรุ่น 500 Ultra ค่ะที่มี
เอา500 Ultra มีแต่ว่าพอ GT เป็นเบาะนวด2ตัว
สองตัวคู่หน้า
คู่หน้าเอาโหนะฮะแล้วที่เปิดมีราคา
ยังไม่เปิดราคาค่ะ
ยังไม่เปิดรับจองไหม
ยังไม่รับจองค่ะ
ยังไม่รับจองนะ
อันนี้มาเปิดให้ชม
เปิดให้ดูก่อนก็คือ เกรท วอลล์ นั้นก็มีรถหลากหลายมากมายนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมี Haval H6
ฮาวา H6 ฮาวาโจไลออน
Haval H6 มีโปรโมชั่นอะไร
ฮาวา H6 นะคะ ถ้าเป็นรุ่น Ultra ก็คือดอกเบี้ย 1.79% ค่ะ ดาวขั้นต่ำ 5% 48 เดือน แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น H6 Pro ค่ะก็จะเป็นดอกเบี้ย
ครับ
0.99% ดาวขั้นต่ำ 25% 48 เดือนเหมือนกัน
และโจไลออน
โจไลออนก็จะเป็นแคมเปญเหมือน H6 เลยค่ะ
เหมือนกัน
แล้วก็ Good Cat เลย ก็คือ
อ๋อ
1.79% จะเป็นดอกเบี้ย แล้วก็ดาวขั้นต่ำ 25% 48 เดือน
เหมือนกันทั้งหมดโปรโมชั่นใช้โปรโมชั่นเดียวกันหมด
ใช่
คุณผู้ชมสามารถเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 3 เมษายนนี้นะครับยังไงก็แวะมาดู แนะนำตัวอีกทีที่เราเป็น
I am Yuri ค่ะ
IM น้องเขาไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าหาเขาได้
ค่ะ มาทุกวันค่ะ
<laughs>